لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا.
ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราเอาไว้ ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่มีในใน list ในโปสเตอร์เนี่ยนะครับ ก็คือ เอ่อ ประเทศชาติสังคมหรือแม้แต่ตัวเราคือถามว่าจะได้อะไรจากการ เอ่อเป็นมุสลิมที่ดี ถามว่าการเป็นมุสลิมที่ดีมันจะส่งผลกับ กับตนเองกับครอบครัวกับประเทศชาติกับสังคมอะไรยังไง มุสลิมที่ดีเนี่ยนะครับ ถามว่าสังคมหรือประเทศชาติต้องการคนแบบไหน ศาสนาที่สอนว่า อัลมุสลิมุมันซะลิมัลมุสลิมูนะมินลิซานิฮิวะยะดิฮิ มุสลิมนิยามของมุสลิมที่ที่นบีให้ไว้คือ คนที่ไม่สร้างความเดือดร้อน คนที่คนอื่นจะไม่ได้รับการเดือดร้อนจากเขา ไม่ว่าทั้งการกระทำหรือคำพูด นี่คือคนที่เป็นมุสลิม นิยามเลยนะครับ ว่าคนที่เป็นมุสลิมคือเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ศาสนาที่สอนว่า มานิสตออันยันฟะอาคอฮุฟะลียฟะอัล ใครที่สร้างประโยชน์ให้พี่น้องได้ก็จงทำเถิด ทำอะไรให้พี่น้องได้ก็จงทำเถิด ศาสนาที่สอนว่า ค็อยรุนนัส อันฟะอุฮุมลินนัส คนที่ เอ่อมีประโยชน์ คนที่ดีที่สุด ก็คือคนที่สร้างประโยชน์ ได้มากที่สุด เป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากที่สุด ศาสนาที่บอกว่า มินฮุสนิอิสลามิลมัรอิตัรกุฮูมาลายะนีฮิ การเป็นมุสลิมที่ดีคือการไม่ข้องแวะกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่ใช่กิจของตน ศาสนาที่สอน สามสี่ อย่างมาเนี่ย ไม่มีประเทศชาติไหนที่ไม่ต้องการ แล้วก็ไม่มีประเทศชาติไหนที่จะขับไล่ไสส่ง มีแต่กลุ่มคนที่ไม่เข้าใจข้อเท็จจริงของมันเท่านั้น และเป็นเราเนี่ยนะเป็นโจทย์เบื้องแรกที่เราจะต้องศึกษา ข้อความคำสอนเหล่านี้ว่า มันแสดงถึงอะไร ทั้งหมดที่ไล่มาเนี่ย สามสี่ต้นเนี่ยเป็นหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอน สอนให้มอบประโยชน์ให้กับผู้คน สอนให้ เอ่อ ไม่ก่อความเดือดร้อนให้คนอื่น สอนว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่กิจของตนเอง ก็อย่าได้เข้าไปยุ่ง ไม่ใช่กิจของตนเองก็หมายถึงว่าไม่ได้ อะไรครับ ตัวเองไม่ได้สันทัดในเรื่องนี้ ตัวเองไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนี้ หรือไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวเรา เราก็โอเคไม่ขอยุ่ง ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราต้องยุ่ง พอเวลาเราเข้าไปถ่าย Facebook อะ พอเวลาเราถ่าย Facebook คอมเมนต์เนี่ยเพียบเลยนะ บางทีเป็นเรื่องศาสนา พอเป็นเรื่องศาสนาก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ ไอ้นี่คือได้ ไอ้นั่นคือไม่ได้ คำถามก็คือว่า เรามีคน คนที่คอมเมนต์มีความรู้ขนาดไหน ในการที่จะตัดสินสิ่งเหล่านั้น แต่ตรงกันข้ามคือโต๊ะครูหลายๆคนไม่ได้มีชื่อปรากฏอยู่ในรายชื่อคอมเมนต์นั้นเลย ทางทางที่เป็นเรื่องฮุกกลม เป็นเรื่องศาสนา แต่ว่าไม่ได้เข้าร่วมวงไพบูลย์ด้วยนะครับ หรือแม้แต่ผมเอง ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์อะไรกับเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมาย เพราะว่าก็หลายเรื่องเราก็ไม่ได้ เราไม่ได้มีความรู้ด้วย และหลายเรื่องก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่ง บางทีมีคนชอบ ชอบแคป เอ่อ รูปมา แล้วก็มาถาม หรือมีคลิปวิดีโอสั้นๆมา แล้วก็มาถาม ไอ้ตรงนี้มันทำได้ไหม ไอ้ตรงนั้นอะไรยังไงเนี่ย ดูดิเขาทำแบบนี้ เราก็บอกว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง นะ เพราะว่าไอ้การถ่ายรูปเนี่ย มันคือการสตาร์ฟ ภาพเหตุการณ์เอาไว้เวลาหนึ่ง แต่ว่า background มันคืออะไร ก่อนหน้านี้ ห้า นาทีมันเกิดอะไรขึ้น หลัง หลังจากนี้ หนึ่ง นาที สอง นาทีมันเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้เลย บางทีเนี่ย แล้วผมก็ชอบยกต้นนี้นะ มัสยิดบ้านผมเนี่ย มัสยิด เอ่อ อะไร คลองตันเนี่ย ในที่คลองตันเนี่ย ที่จอดรถมันน้อยมากเลย ถ้าใครเคยไปนะ คือแทบจะไม่มีที่จอดรถ พอเวลาละหมาดจนาซะ มันจะเต็มไปหมดเลย ทีนี้พวกอะไรนะ พวก เอ่อ รถ เอ่อ ตามมูลนิธิสุเหร่าอะไรเนี่ย เช่ารถขนกันมาเนี่ย จะละหมาดจนาซะเนี่ย ต้องไปจอดตรงไหนอะ ฝั่งตรงข้าม อาบอบนวด
เพชรบุรีตัดใหม่
<laughs> เออ มันอยู่เส้นเพชรบุรีอะ โอ้โหแหล่งเลยตัวเลยอะ
วิวาใช่ไหม วิวาใช่ไหม
เออ อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะเนี่ย อืม จอดฝั่งตรงข้ามอะ จะตรงข้ามเป๊ะเลยก็ใช่ จะเยื้องไปหน่อย อืม ก็อีกที่หนึ่ง หลายที่มาก พอเวลาไปจอดอาบอบนวดเนี่ย ลงมาเนี่ย โอ้ สารบัญปิวเลยนะ เสื้อกุรง เอ่อกางเกงบ้างสโรงบ้าง แล้วถ้ามันมีใครสักคนมันแชะตรงนั้นไว้ แชะภาพ เป็นเป็นป้ายไฟเอาไว้ว่าเนี่ยคืออาบอบนวดแล้วมีบังยีคนหนึ่ง แล้วก็ลงมาเนี่ยจะข้ามสุเหร่าไปไปทางตรงกันข้ามเนี่ยจะไปเอาผลบุญนะละหมาดนะเท่ากับภูเขาอุฮุดนะ ได้อะไรกลับมาได้คนถ่ายภาพกลับมาว่าบังยีกำลังจะเข้าอาบอบนวด คนละเรื่องเลยจากหัวเป็นหาง
ใช่เลย
แล้วก็จะให้ให้ภาพเรามาแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยดูดูเขาทำแบบนี้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยังไง
ไอ้เหี้ย
พอเวลามีมีภาพภาพหนึ่งเนี่ย แล้วจะให้มาถามอะไรผมเนี่ยคือผมไม่ตอบเลยนะ เพราะว่าเรารู้ดีว่ามันมี background ที่มาของเหตุการณ์ แล้วก็ต่อให้บางทีมันต่อให้มันดูเหมือนจะชัดอะไรขนาดไหนก็แล้วแต่บางทีไปปรากฏตัววัด บางทีมีพระพุทธรูปอยู่ข้างหน้าแล้วอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่ขอยุ่ง ไม่ขอยุ่ง เรารู้อยู่แล้วว่าโอเค อิสลามมุสลิมห้ามกราบไหว้สิ่งอื่น คือหลักการมันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ไอหลักการตรงนี้เนี่ยจะเอาไปลงกับคนที่อยู่ในภาพหรือคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องหนึ่งมันมีรายละเอียด แล้วก็ถามว่าถ้าเราไม่ตอบ เรากำลัง ซูเอียเรากำลังลดด้อยในเรื่องของหลักการเหรอครับเปล่า เรายืนยันอยู่แล้วว่ากราบไหว้สิ่งอื่นไม่ได้ ถึงขั้นกาเฟรนู่นนี่นั่นเรายืนยันอยู่แล้ว แต่ส่วนว่าในกในขอไปทำอย่างนี้คือไม่รู้อันนี้ต้องเรียกมาสอบสวน เพราะมันกลายเป็นคล้ายๆกับคดีความมีข้อกล่าวหามีอะไรมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักของมุสลิมก็คือว่าไม่เข้าไปยุ่งในส่วนที่ไม่ไม่เกี่ยวกับตน บางอย่างเราถามตัวเองได้เฮ้ย พูดกับตัวเอง เฮ้ยถ้ากูไม่ไม่พูดเรื่องนี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า โลกมันจะเสียอะไรไปไหมผลประโยชน์สังคมมันจะพินาศบรรลัยอะไรไปไหมบางทีต้องถามแบบนี้เหมือนกันนะบางทีเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วท่านรู้ไหม พอเวลาล้อบอกว่ามายัลฟิซุมินกอลินอิลลาละดัยฮิรอกีบุนอาตีดไม่ว่าจะพูดอะไรหลุดจากปากมามีรอกีบอาตีดคอยจดอยู่เลยออกจากปากปุ๊บจะออกจากปากหรือออกจากมือเราแล้วฮุกมเหมือนกันนะเหมือนกันเหมือนเราพูดพอเวลากดส่งไปปุ๊บเนี่ย ก่อนที่อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเวลาพิมพ์อะไรไปก็แล้วแต่เนี่ย เวลาจะกดส่งเนี่ย ต้องดูก่อนแล้วก็ถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเนียดอะไรแล้วก็มันได้อะไรแล้วมันใช่เรื่องของเราหรือเปล่า นิดเดียวนะ แต่ว่าเรื่องคำพูดเนี่ยมันมันสำคัญมากมันมันถูกกับผิดมันนรกกับสวรรค์ได้เลยนบีสอนเราว่าอะไรฮะ เขาบอกว่า บุคคลเนี่ยลายตะกัลละมุบิกะลิมะตินลายุลกีละฮาบาลันบางคนพูดบางอย่างออกไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดว่ามันสาระสำคัญแล้วก็พูดไปอย่างนั้น แต่ว่า ยะฮวีบิฮาฟีนาริญะฮันนัมซะบอีนะครีฟัน คำพูดเล็กน้อยนั่นน่ะอาจจะพาเขาตกนรกเจ็ดสิบปี เจ็ดสิบปี นี่คือคำพูดเล็กๆน้อยๆนั่นหมายถึงว่าคนมุสลิมเนี่ยจริงๆแล้วจะมีความพิถีพิถันมากในการว่าจะทำอะไรจะพูดอะไรจะก่อ action อะไรขึ้นมาในโลกของความเป็นจริง บางครั้งการคิดยังต้องยังต้องพยายามให้ตัวเองไม่คิดเพราะว่ากลัวเป็นบาป กระทั่งอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอัลเลาะห์บอกว่าอินนะบะฎัซซอนนิอิสม์ความคิดบางอย่างเป็นบาป ความคิดบางอย่างไม่ใช่ทุกอย่างแต่บางอย่างอาจจะเป็นบาปได้ ก็ต้องมาบอกตัวเองว่าเฮ้ยอย่าอย่าไปคิดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเรื่องที่เราละ
إله إلا الله لا.